วันอาทิตย์ขอนแก่น 2499 ครับ รสชาติเหมือนเดิมครับ วันนี้เราทดลองรสใส่แทนที่จะใส่น้ำตาลเราใส่หญ้าหวานแทน แบบมันหวานแบบอร่อยดีอะ เดี๋ยวเอาใหม่
เก๊กฮวยเป็นเก๊กฮวยออร์แกนิก
เก๊กฮวยออร์แกนิก
กับกาแฟครับ
กับกาแฟ เฮ้ยอันนี้สูตรใหม่ วันนั้นเราลองอะไรนะ แดงใบเล่ใช่ปะ อันนี้เมนูใหม่นะครับ นี่คืออะไร
เก๊กฮวยครับกับกาแฟ
เก๊กฮวยกับ กาแฟกาแฟใช้อะไรอ่ะ
ใช้แม่จันใต้คั่วกลาง
แม่จันใต้คั่วกลางนะครับ อันนี้สูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูเก๊กฮวยเก๊กฮวยหวานปะ
หวานครับ
เก๊กฮวยหวานกับกาแฟแม่จันใต้คั่วกลาง อันนี้สูตรใหม่เดี๋ยวเราลองดูของ2499 ทดลองวิธีกิน เก๊กฮวยบวก กาแฟแม่จันใต้คั่วกลาง เราจะกินข้างล่างก่อนนะครับสอดลงไปลึกๆ ลงไปถึงท้องมันลองไปเก๊กฮวยกัน น้ำเก๊กฮวยหอม มีกลิ่นยาด้วยอ่ะมีกลิ่นยาจีนด้วยเหรอเก๊กฮวย เก๊กฮวยเป็นออร์แกนิก คราวนี้กาแฟแม่จันใต้คั่วกลางเรากินด้านบนดู โอ้วันนี้คนชอบเปรี้ยวนี่ ออกเปรี้ยวเลยอร่อยอร่อยอร่อย คราวนี้กินแบบผสมกันนะครับ ได้3รส อยากกินเก๊กฮวยก็ดูดข้างล่าง อยากกินแบบประเภทเอสเปรสโซ่ดูดข้างบน คราวนี้3รสคือผสม ได้กาแฟได้เก๊กฮวย อร่อยดี เมนูนี้เรียกอะไรอ่ะ
Coffee ขี้เก๊กครับ
Coffee ขี้เก๊กอันนี้ coffee ขี้เก๊ก เมนูนี้เรียกว่า Coffee ขี้เก๊ก Coffee ขี้เก๊ก แล้วก็มีน้องเหมียวนอนอยู่ด้วย วันนี้กะเพราไก่ไข่ดาว ว้าว พริกแห้งครับน่ากินมากเลย